จองและรับรถ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษารถยนต์ เจ็ด ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับข้อเสนอผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ หกพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท รับโปรสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบหก นะครับ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็สัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นเกมที่ ยี่สิบสาม นะ มีผลการแข่งขันที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็พูดถึงเกมที่ลิเวอร์พูลลงสนามนะครับ ก็แพ้บอร์นมัธไป แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะวูฟแฮมป์ตันได้ตามคาด ขณะที่เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ก็มีหลายต่อหลายคู่ที่น่าสนใจนะ โดยเฉพาะการลงสนามของแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งวิลล่าก็บุกไปชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ เพราะฉะนั้นฟอร์มของแอสตันวิลล่าก็ยังคงยอดเยี่ยมนะ แล้วถึงตรงเนี้ยจะบอกว่าแอสตันวิลล่ายังไม่มีลุ้นแชมป์ก็คงไม่ใช่แน่ๆ เพราะว่าตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงเหลือแค่ สี่ คะแนนนะครับ แต่โอเคแหละเป้าหมายของเขาอาจจะมองไปที่การรักษาพื้นที่ top four ไว้ให้ได้ แต่ว่าก็ว่ากันตามสถานการณ์นะครับ แต่ตอนนี้สามารถพูดได้ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยลุ้นแชมป์นะครับ เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะ เชลซีก็ทำผลงานได้ดีนะ บุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้ในลอนดอนดาร์บี้ แต่ว่าคู่เอกบิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เอมิเรตสเตเดียม โอ้โห เกมนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่ได้ดูสดสนุกนะน่าจะเห็นเหมือนกันนะว่าเกมสนุกเร้าใจแล้วก็มันเข้มข้นสมกับที่เป็นบิ๊กแมตช์คือแมนยูไนเต็ดเจออาร์เซนอลไม่ว่าจะที่ไหนนะฮะที่ไฮบิวลี่สนามเก่าที่โอลด์แทฟฟอร์ดที่เอมิเรตสเตเดียมหรือที่สนามกลางเวมบลีย์หรืออะไรก็แล้วแต่คู่นี้สนุกสนุกในแง่ของความเข้มข้นบอลที่มันแบบบอลที่มันแบบสู้กันแบบว่าเต็มที่นะครับเรื่องของ physical เรื่องของแบบจังหวะเข้า ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่าเรื่องของความเข้มข้นทางสภาพหัวจิตหัวใจอ่ะสองทีมนี้นี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยบรรยากาศด้วยเสียงเชียร์เนี่ยมันยิ่งกระหึ่มยิ่งกดดันกดดันทั้งสองฝ่ายนะคืออาร์เซนอลฤดูกาลนี้ก็แน่นอนแฟนบอลคาดหวังมากมาดีมากๆแล้วก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเกมนี้ก็ต้องมองไปถึงสามคะแนนเพราะว่าทั้งแอสตันวิลล่าทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาขยับช่องว่างเข้ามาเขาชนะทั้งคู่เพราะนั้นโจทย์ก่อนลงสนามเนี่ยแฟนอาร์เซนอลโอเคแหละจะมั่นใจไม่มั่นใจหรือว่ามั่นใจแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นแล้วแต่แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยเกมนี้มันต้องเป็นสามคะแนนนะครับผลงานในช่วงหลังที่เจอกันมาเนี่ยอาร์เซนอลก็ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่เกมหลังสุดที่เล่นกันที่นี่เนี่ยก็ชนะรวดเพียงแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลง รูเบนอโมริงออกไปแล้วก็ดาร์เรนเฟลเชอร์อาจจะคุมทีมชั่วคราวแล้วก็ล่าสุดก็คือ ไมเคิลคาริกนะครับมาคุมทีมจนจบฤดูกาลซึ่งคาริกออกตัวในเกมแรกเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วเขาก็พายูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ไม่ได้ชนะแบบเรียกว่าโดนพับสนามบุกแล้วก็โต้ไปสองทีได้ประตูไม่ใช่ด้วยเล่นได้ดีด้วยเล่นสู้แบบมีแบบแผน สู้แบบกล้าเล่นกล้าแลกโอเคแหละไม่ได้บูมบามหรอกไม่ได้ว่าเปิดหน้าแลกเปิดการ์ดเต็มที่แต่ว่ามีวิธีการแล้วดูมีความมั่นใจนะครับคือสองเกมของแมนยูไนเต็ดในมือของคาริกเนี่ยสิ่งที่มองเห็นเลยคือนักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันมีเหมือนมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาแล้วก็กล้าเล่นคือมั่นใจในฟุตบอลของตัวเองมากขึ้นก็เป็นการขยับ เรื่องของสภาวะจิตใจขึ้นมานะผมมองแบบนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงท้ายของรูเบน อโมริงเนี่ย ผมก็เริ่มเห็นว่านักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยดูจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วฟุตบอลมันกล้าบุกมากขึ้นนะเพียงแต่ว่าโอเคแหละสุดท้ายแล้วอโมริงก็อาจจะอยู่ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไร หลายๆอย่างประกอบกันเนี่ยนะครับพอมาในมือคาริกเนี่ยเขาก็พยายามให้ลูกทีมเนี่ยนะครับให้น้องๆก็ต้องบอกว่าน้องๆเพราะว่าเขาเป็น รุ่นพี่เคยอยู่มาก่อนใช่ไหมพยายามเล่นหนึ่งเนี่ยด้วย ด้วยพื้นฐานการเล่นที่ง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องผ่านการฝึกฝึกซ้อมอย่างดีอ่ะก็คือเราได้เห็นบอลชิ่ง หนึ่ง สอง บอลชิ่ง หนึ่ง สอง สาม ในพื้นที่แคบๆเนี่ย ที่มันดีขึ้นเสียบอลยากขึ้น ก่อนหน้านี้ยูไนเต็ดจะมีสภาวะอ่อนแออยู่ให้เห็นก็คือ เอ่อในเกมที่โดนบีบคั้นมากๆหรือหรือแบบกดดันมากๆเนี่ยเขาต่อบอลกันทีสองทีเนี่ยเสียบอลละต่อบอลกัน สองสาม ทีเสียบอลจ่ายบอลย้อนหลังบ้างจ่ายล้นเกินไปบ้างหรือว่าน้ำหนักขาดบ้าง วางบอลออกไปบ้างคือ จะเสียการครองบอลค่อนข้างจะเร็วนะครับแล้วก็การทำเกมเนี่ยมันก็ช้านะแต่ว่าในสองเกมเนี่ยของไมเคิลคาริกเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือเนี่ยบอลมันแน่นอนขึ้นแล้วก็บอลไปข้างหน้ากล้ากล้าแทงยัดขึ้นไปข้างหน้าไม่ธรรมดานะครับในการเล่นกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอย่างอาร์เซนอลเนี่ยแต่ว่า ทัศนคติในการเล่นของนักเตะยูไนเต็ดเนี่ยได้บอลเนี่ยมองไปข้างหน้า กล้าเล่นบอลไปข้างหน้านะครับนักเตะพร้อมเล่นตัวที่พร้อมจะพุ่งอ่าพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยมีแพทริกดอกูทางซ้ายอามัดดิยาโลทางขวามีตัวข้างหน้าเก็บบอลอย่างไบรอันเอมเบอโมคือตอนนี้สองเกมเนี้ยไมเคิลคาริกใช้นักเตะของยูไนเต็ดเนี่ยตัวผู้เล่นตัวจริงเนี่ยชุดเดิมเนี่ยครับทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ โอเคเรามองเห็นว่าเขามีทีมที่เขามั่นใจอยู่ณเวลานี้นะแล้วก็ค่อยๆขยับตัวสำรองลงมาแล้วตัวสำรองเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้อยู่ในแผนคือแต่ละคนลงมาเนี่ย สามารถทำผลงานได้อย่างเกมเนี้ยมาติอุสคุนญ่าเนี่ยไม่ใช่ว่าแย่กว่าคนอื่นๆเพียงแต่ว่าด้วยแท็กติก เขาต้องเล่น แบบนี้ก่อนสำรองไปก่อนมาตูสคุนย่าแล้วส่งลงสนามในครึ่งเวลาหลังแล้วก็ถ้ามีจังหวะมีโอกาสถ้าคุณเปิดให้เขาเนี่ยเขาสามารถลงโทษคุณได้ก็อย่างที่คุนย่ายิงประตูชัยให้ยูไนเต็ดนี่แหละเพราะนั้นนี่คือ พัฒนาการที่มันมองเห็นนะในสองเกมนี้นะเพียงแต่ว่าโอเคแหละเส้นทางยังอีกยาวไกลยูไนเต็ดเองก็เดี๋ยวต้องดูว่าถ้าเจอเกมที่มันไม่ได้เปิดหรือว่าไม่ได้มีพื้นที่แบบสองเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเจอทีมที่อยู่กลางๆตารางมีวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเจอทีมที่กำลังหนีตกชั้นหรือว่าอยู่ท้ายตารางเนี่ยวิธีการเล่นก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งแน่ๆจะมีปัญหาอะไรไหมจะทำได้ดีแบบสองเกมนี้หรือเปล่านะครับตรงนั้นเป็นเรื่องในอนาคตที่ต้องรอดูกันต่อไปเกมต่อๆไปของยูไนเต็ดเนี่ยนะครับผมเอาโปรแกรมมาบอกคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเจอฟูลแลม เจอสเปอร์สเจอเวสต์แฮมเจอเอเวอร์ตันแล้วก็เจอคริสตัลพาเลสนี่คือห้าเกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เชื่อว่าแฟนบอลเองก็มีความมั่นใจขึ้นแหละนะครับคุณชนะซิตี้ได้ชนะอาร์เซนอลได้สองเกมติดแบบนี้เนี่ย ไม่มั่นใจก็คงไม่ได้แหละนะครับเป็นว่าแน่นอนครับเจอฟูลแลมเนี่ยรูปแบบการเล่นของฟูลแลมหรือว่าความยากในการเล่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนอาร์เซนอลเองเนี่ยโจทย์สำคัญคือเรื่องความกดดันคือการสะดุด แล้วก็หกล้มในช่วงสามฤดูกาลที่ผ่านมาที่เป็นรองแชมป์ตลอดเนี่ยบางฤดูกาลเนี่ยนำไปถึงนัดที่สามสิบห้า สามสิบหกแบบเนี้ยมันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่มันคาอยู่ในใจอยู่เหมือนกันเป็นความรู้สึกกังวลอยู่ลึกๆอยู่เหมือนกันนะครับฤดูกาลนี้อาร์เซนอลมาดีมีการปรับบางอย่าง minor change โอเคอาจจะมีปรับใหญ่ก็คือแบบมีตัวผู้เล่น ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการปรับการเล่นให้มันละเอียดขึ้นนะครับบอลเน้นผลมากขึ้นนะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเปิดคางแรกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นทีมที่แพ้ยากก่อนเตะเกมเนี่ยแพ้แค่สองเกมเท่านั้นเองในลีกนะครับแพ้ลิเวอร์พูลแพ้แอสตันวิลล่า ในเกมที่ไปเยือนทั้งคู่ด้วยเพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครมาเลย อาร์เซนอลก็ยังนำเป็นจ่าฝูงเพียงแต่ว่าการเจอความกดดันเนี่ยที่เมื่อเข้าสู่ครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยโปรแกรมมันก็ชุกแล้วก็ความตึงเครียดเนี่ยมันมากขึ้นการที่สะดุดแพ้ในเกมนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในรายละเอียดของเกมเนี่ย อาร์เซนอลดู ฝืดๆดูติดขัด โดยเฉพาะหลังจากที่โดนตีเสมอนะครับนำก่อนนะแล้วโดนตีเสมอเนี่ย พอโดนตีเสมอด้วยความผิดพลาดส่วนบุคคลนะก็ซูบิเมดี้จ่ายบอลไม่ดีนะครับจังหวะจะตวัดคืนให้กับดาบิดลายาแล้ว บอลมัน มันให้แล้ว เขาเตะผิดเหลี่ยมอ่ะแล้วก็โดนเอมเบอร์โมเนี่ยลากเข้าไปยิงตีเสมอลูกนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลดูช็อตไปนะครับดูช็อตไปแล้วก็ดูการ เกมเนี่ยมันไม่ได้ไหลลื่นเหมือนก่อนหน้านั้นคือเกมเนี้ยอาร์เซนอลเล่นได้ดีกว่าครองบอลได้มากกว่าบุกเข้าใส่เยอะกว่าในช่วงยี่สิบกว่านาทีแรกยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีแรกเนี่ยบอลเป็นของอาร์เซนอล แล้วก็นำได้ประตูขึ้นนำแต่ว่าไปโดนตีเสมอเนี่ยนะครับนาทีที่เอ่อสามสิบเจ็ดหลังจากที่โดนตีเสมอนั่นแหละ อาร์เซนอลดูช็อตไปเลยนะครับดูดูว่าความมั่นใจมันกระเด็นหลุดหายไปมันต้องใช้เวลาในการตั้งหลักแล้วก็พอหมดครึ่งแรกเนี่ยนำประตูที่นำอยู่เนี่ยโดนตีเสมอไปเนี่ยสถานการณ์มันก็ไม่ได้ไม่ได้เปรียบละเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกนั้นเนี่ยถือว่าสำคัญในระดับ พลิกผันเกมได้เลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อาร์เซนอลก็มีจังหวะที่พอโดนนำแล้วสุดท้ายแล้วตีเสมอได้ใช่ไหมฮะพอตีเสมอได้โมเมนตัมมันก็ควรจะต้องกลับมาอยู่ฝั่งอาร์เซนอลแต่ก็นั่นแหละ เอ่อพวกเขาก็พลาดนะครับ เอ่อนี่คือเกมแรกที่อาร์เซนอลแพ้ในบ้านเลยนะแล้วก็เป็นเกมแรกที่อาร์เซนอลเสียถึงสามประตูในฤดูกาลนี้นะทีนี้ในเรื่องของการจัดตัวเกมนี้นะครับอาร์เซนอลก็ปรับหกตำแหน่งนะจากเกมที่บุกไปชนะอินเตอร์มิลานในช่วงกลางสัปดาห์ เอ่อตอนนี้กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเหมือนวิกตอร์โยเคเลสจะหลุดไปนั่งสำรองแล้วนะนะครับแล้วก็กาเบรียลเชซุสเนี่ย ได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวจริงต่อเนื่องละนะแล้วก็ ตัวสำรองเนี่ยก็มีกาเบรียลมาร์ติเนลลี่มีเอเบริชีเอเซ่เบนไวท์โนนี่มาดูเอเก้ มิเกลเมริโน คือ อาร์เซนอลเนี่ยยังมีขุมกำลังที่ แข็งแรงแล้วก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยมีไม่เยอะนะครับถึงตรงนี้ก็ยังมีไคฮาแวสมีริคาโดคาราฟิโอลี่แค่นี้เองแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างแม็กซ์ดาวแมนที่เหลือเนี่ยตัวสำรองขุมกำลังสำรองของอาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าแน่นๆเป๊ะๆเลยเปรี้ยๆเลยนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ปรับ จากเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยอย่างที่บอกไปนะครับทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งเนี่ยเหมือนเดิมทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นภาพของผู้เล่นตัวจริงทั้งสองทีมก็เป็นแบบนี้ครับอาร์เซนอลก็ใช้ดาบิดลายาเป็นผู้รักษาประตูกองหลังมียูเลนทิมเบอร์แบ็คขวาทางซ้ายใช้เปีโรอินกาบิเย่นะนะครับ แล้วก็คู่ เซนเตอร์ก็เป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมาเกาเยสกองกลางมีมาร์ตินโอเดกาดมาร์ตินซูบิเมนดี้แล้วก็เดแคนไลส์นะครับกองหน้าก็จะเป็นบูกโยซาก้าขวาเลโอนโดทอสซาซ้ายแล้วก็กาเบรียลเชซุสหน้าเป้านะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมนส์ กองหลังก็ดิโกดาโลทางขวาลูกชอทางซ้ายคู่เซนเตอร์คือลิซันโดมาร์ติเนสกับแอลลี่แม็กควายนะครับคู่กองกลางกาเซมิโลกับคอบบี้เมนูแล้วก็ตัวรุกครับมีบูโรแฟนันส์มีอามัดเดียโรทางขวาแพทริกดอคูทางซ้ายแล้วก็ไบอันเอมเบอร์โมเล่นเป็นหน้าเป้านะครับ ทีนี้เนี่ยก็ด้วย game plan วิธีการเล่นเนี่ยยูไนเต็ดก็พยายามเล่นให้อดทนแล้วก็พยายามเก็บบอลให้ได้ในจังหวะสองแล้วก็หาจังหวะตอบโต้เพียงแต่ว่า สิ่งที่ผมเชื่อว่าคาริกกำชับลูกทีมก็คือ กล้าเล่นแล้วก็มีสมาธิ คือกล้าต่อบอลให้บอลกันให้ดี ไม่ต้องเตะทิ้ง ไม่ใช่ว่าเตะทิ้งไปอัดกำแพงแล้วก็โดนอาร์เซนอลกดเข้ามาใส่ต่อ ก็พยายามครองบอล แล้วก็ถ้าเห็นข้างหน้าเพื่อนมีโอกาสเนี่ย direct ได้เลย พร้อมวางพร้อมเปิด ซึ่ง แมนยูไนเต็ดเองก็มีนักเตะที่วางบอลดีๆนะครับ หลายคนอยู่ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเกมมันของอาร์เซนอลแล้วมีถึงช่วงนึงเนี่ยผมจำไม่ได้ว่านาทีที่เท่าไหร่เนี่ยกราฟิกขึ้นมาถึงโอกาสช่วงต้นเกมนะ ไม่แน่ใจสัก ห้า นาทีหรือแถวๆเนี้ย กราฟิกโชว์โอกาสขึ้นมาก็เป็นการคำนวณจากคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมตกใจมากเลยนะว่าโอกาสชนะของอาร์เซนอลคือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นยัง ศูนย์ศูนย์ อยู่นะ แล้วเกมเพิ่งเริ่มเอง เท่ากับว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โห ว่ากันตามความน่าจะเป็นแล้วเนี่ยอาร์เซนอลมีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือโอกาสแค่อาร์เซนอลชนะนะ เท่ากับว่าโอกาสที่ยูไนเต็ด ไม่แพ้เนี่ย มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าตัวเลขจริงคือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง นี่ไม่รวมว่าแมนยูไนเต็ดชนะนะ โอกาสชนะมันมีแค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เนี่ยคอมพิวเตอร์เขาคำนวณมาแบบนี้ ซึ่งผมตกใจนะ ผมไม่คิดว่า โอกาสมันจะสูงขนาดนี้ เพราะก็ยังมองว่ายูไนเต็ดเนี่ยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มามีความเปลี่ยนแปลงโค้ชใหม่เนี่ย มันเขามีความมั่นใจอ่ะแล้วบอลเกมใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะชนะแพ้กันชัวร์ๆแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็โอเคอาร์เซนอลในภาพกว้างๆก่อนที่ได้ประตูขึ้นนำเนี่ย ครองบอลได้แล้วก็มีลูก set piece ที่ยังน่ากลัวอยู่ลูกฟรีคิกที่โยนไปซูบิเมนดี้มงเนี่ย อาร์เซนอลก็มีหลายสูตรจริงๆนะครับอย่างเกมนี้ที่เขาใช้เนี่ยจังหวะจะเปิดก็ สี่ห้า คนจะไปอยู่ไกลๆเลยแล้วพอจังหวะจะเปิดเนี่ยห้าคนนี้จะขยับมาเข้าช่องเลยแล้วปกติอาร์เซนอลก็โยนบอลได้แม่นอยู่แล้วเนี่ยซูบิเมนดี้มงเกือบจะเป็นประตูนะแต่ว่าเซนเนอร์ลาเมนส์ปัดทิ้งได้แล้วก็จะเห็นว่าลูกเตะมุมลูก set piece ต่างๆของอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังคงน่ากลัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายอาร์เซนอลมาทำประตูขึ้นนำนาที ยี่สิบเก้า เนี่ยก็จาก จังหวะบอลเปิดทางซ้ายเนี่ยแล้วแพทริกดอกูมงสกัดแล้วมันไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่บอลลอยโด่งลูกนี้ก็ต้องชมซาก้าซาก้าเก็บบอลลงมา แล้วก็ดึงจังหวะนิดนึงแล้วเปิดด้วยขวาซึ่งเป็นการเปิดที่ นักเตะยูไนเต็ดเองก็คงไม่ทันระวังเพราะปกติซาก้าจะซ้ายตลอดทางใช่ไหมลูกนี้เขาเปิดย้อนกลับมาด้วยขวาแล้วเปิดย้อนกลับมาโอเดกาดก็ได้โอกาสตั้งป้อมยิงยิงเฉือนโดยไม่เต็มเท้าเท่าไหร่แต่มันกลายเป็นดีว่าบอลมันแฉลบแล้วไปโดนส้นเท้าของลิซานโดมาร์ติเนสเข้าประตูตัวเองไปนะครับ ซึ่งยูไนเต็ดเองเนี่ยหลังจากเสียประตูนะจริงๆอย่างที่บอกว่าเกมก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นของอาร์เซนอลนะแต่สิ่งที่ต้องชมก็คือนักเตะยูไนเต็ดเนี่ยไม่ ไม่ลนลานไม่ปั่นป่วนทั้งทั้งที่เกมมันรองแล้วโดนนำเนี่ย แต่ว่ายังรวบรวมสติสมาธิไว้ได้ดียังรับมือได้ดีรอโอกาสของตัวเองนะครับเล่นอย่างอดทนแล้วมันมีสัญญาณเตือนนะครับสัญญาณเตือนอยู่จังหวะที่ยูไนเต็ดตัดบอลได้นะเป็นบอลจ่ายของอาร์เซนอลแล้วยูไนเต็ดตัดได้แล้วบอลมันมาถึงบรูโน่บรูโน่เนี่ยบอลจากเขาเนี่ยมันมีความหมายอยู่แล้วทุกครั้งที่ปล่อยบอลออกไปเนี่ยมันสามารถเป็น killer pass ได้เลยจังหวะเนี้ยบอลมาถึงบรูโน่ปุ๊บ เขาคิดไว้ก่อนแล้วว่าบอลมาถึงเขาเขาจะทำไงเพราะมาถึงปุ๊บเขาตวัดต่อขึ้นหน้าเลย เอมเบโมหลุดนะครับหลุดเดี่ยวขึ้นไปเพียงแต่ว่าเอมเบโมไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วลูกนี้ถ้ามันเป็นปีกอาชีพหรือว่านักเตะกองหน้าที่มีความเร็วหน่อยเนี่ยเอมเบโม จะสามารถหลุดไปถึงประตูได้เลยแต่ว่า เนื่องจากเขาไม่มีความเร็วจังหวะหลุดนั้นนะก็เลยโดน นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยควบมาได้ทันน่าจะเป็นซาลิบานะควบมาจน จนมุมยิงเนี่ยมันมีไม่ไม่กว้างเท่าไหร่บรูโน่อ่าเอมโบโมก็เลยต้องล็อกนะครับแล้วสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ไหลคืนมาบรูโน่ยิงก็ ก็ไม่ตรงกรอบนะครับแต่มันเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่ายูไนเต็ดเขาก็มีแบบแผนของเขาอยู่ แล้ว ยูไนเต็ดยังกล้าบีบขึ้นไปกดดันด้วยนะครับบีบไม่ให้นักเตะของอาร์เซนอลได้เล่นง่าย ทำได้ดีนะกล้าเล่นแล้วก็การบีบลูกนี้ก็ทำให้เป็นที่มาของประตูตีเสมอเหมือนกันที่ซูบิเมนดี้ตวัดคืนพลาดนะครับ เอโบโมก็ได้ส้มหล่น นะทีนี้จบครึ่งแรกเนี่ยหนึ่งหนึ่งโจทย์มันก็เป็นของอาร์เซนอลที่ต้อง ทำยังไงเพื่อ ยิงประตูนำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า กลับมาเล่นในครึ่งหลังเนี่ยเกมของอาร์เซนอลก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเหมือนต้นครึ่งแรกนะ ยูไนเต็ดก็ยังยืนกันได้แน่นแน่นดีนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง คู่กลางก็ช่วยกันได้ดีกองหลังก็ช่วยกันได้ดีตัดบอลโต้ได้ดี ครองบอลได้นานไม่ไม่เสียบอลง่ายๆไม่เสียบอลเร็วแล้วนาทีห้าสิบกลายเป็นแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ประตูนำ สองหนึ่ง จากการยิงสุดสวยของแพทริกดอกูนะลูกยิงลูกนี้ก็ มันจริงนะยิงนอกเขตโทษเปรี้ยงฟุบเข้าไปเลย ก็ ก็ต้องก็ต้องชมนักเตะยูไนเต็ดในจังหวะนั้นว่ากล้าเล่นกล้าต่อบอล ทำชิ่งเคาะแล้วก็สุดท้ายดอกูหลุดเข้าไป นะครับทีนี้เนี่ย นาทีห้าสิบแปดอาร์เซนอลเนี่ยโดนนำ สองหนึ่ง ใช่ไหมฮะ อ่ะโดนนำ สองหนึ่ง นาทีห้าสิบแล้วพอถึงนาทีห้าสิบแปดเนี่ย อาร์เซนอลเปลี่ยนตัวซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นนะเขาเปลี่ยนทีเดียวสี่คนเลย นะครับ เอเซ่ลงมาแทนโอเดการ์ดมิเกลเมริโนลงมาแทนซูบิเมนดี้เบนไวท์ลงมาแทนอินกาปิเย่แล้วก็เยอเคเลสลงมาแทนกาเบรียลเชซุสนะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตามตำแหน่งนะเอ่อเบนไวท์แทนอินคาปิเย่เนี่ยไวท์ก็มาเล่นแบ็คขวาแล้วก็โยกยูเลนทิมเบอร์ข้ามไปเล่นแบ็คซ้ายนะครับแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนสี่คนเลยนะ ถามว่า เป็นการเสี่ยงขนาดไหนคือ สำหรับผมนะในความรู้สึกก็คือ ผมยังคิดว่าโอเดการ์ดยังเล่นได้นะ โอเคส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยอ่ะ การเปลี่ยนซูบิเมนดี้ออกเสี่ยงไหมก็เสี่ยงเหมือนกันคือซูบิเมนดี้ออกเนี่ย เมริโน่ลงมาโอเคเมริโน่ก็จะมีภาพของการที่เป็นกองกลางที่ขึ้นไปทำประตูได้แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือเดแคลไลซ์เนี่ยจะต้องขยับถอยลงไปเพราะนั้นเดแคลไลซ์ก็จะอยู่ห่างจากประตูแล้วไลซ์เนี่ยเป็นนักเตะที่ ถ้าไปอยู่ใกล้ประตูของคู่ต่อสู้มันก็อันตรายแต่ว่าโอเคก็เป็นการปรับในเรื่องแท็กติกของ มิเกลอาร์เตต้าซึ่งเราก็ต้องอ่านใจเขาว่าเพราะอะไรเพราะอะไรนะครับ ส่วนเบนไวท์ลงมาแทนอินคาบิเย่เนี่ยผมเห็นด้วยเพราะว่าตอนนั้นอาร์เซนอลก็ต้องการประตูเขาต้องการสองประตูเพื่อแซงกลับมานำ สามสอง แค่ตีเสมอไม่พอเพราะนั้น เบนไวท์เนี่ยบุกได้ดีกว่าเป็นธรรมชาติกว่าอินกาบิเย่นะครับเพราะนั้นไวท์ก็ต้องลงมาถ้าเกิดว่าไวท์ขวาทิมเบอร์ซ้ายเนี่ยมันชัดเจนกว่านะอันนี้ผมเห็นด้วยเยอเคเลสแซนเชซุสก็เห็นด้วยเหมือนกันเพราะกาเบรียลเชซุสเนี่ยเกือบหกสิบนาทีเนี่ยเงียบนะครับค่อนข้างยังเงียบทำ อะไรไม่ค่อยได้เป็นชิ้นเป็นอันมากนัก เยอเคเลสลงมาเนี่ยยังมีความแข็งแรงยังมีความแข็งแกร่งชนได้เก็บบอลได้เนี่ยก็ ก็จังหวะนั้นเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนเพราะนั้นผมเห็นด้วยกับการเปลี่ยนเบนไวท์ลงมาเปลี่ยนเยอเคเลสลงมาแต่ว่าการเปลี่ยนทีเดียวสี่คนแล้วถอดโอเดการ์ดออกถอดซูบิเมนดี้ออกเนี่ยผมมองว่ามันก็เสี่ยงไปหน่อยตรงที่ว่าโควต้าของคุณก็เหลือแค่ที่เดียวแล้วนะครับในการเปลี่ยน นะแล้วอีกอย่างก็คือเอเซ่ที่ลงมาแทนโอเดการ์ดเนี่ยก็ ไม่ได้สร้างความแตกต่างได้ ได้เลยก็พอจะพูดแบบนี้ได้นะครับบอลจากโอเดการ์ดมันยัง ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ผมว่ามันก็ยังเสียดายบอลของเขาอะนะส่วนเมริโน่กับซูบิเมนดี้เนี่ยโอเคมันก็อย่างที่ได้วิเคราะห์ไปว่ามันก็แลกมาด้วยการที่เดแคลไลซ์จะต้องถอยไปยืนต่ำลง นะครับคนที่เล่นได้โดดเด่นของฝั่งแมนยูไนเต็ดอีกคนหนึ่งคือแพทริกดอกูนะ เด่นทั้งเกมไม่มีหายเลยนอกเหนือจากประตูที่ยิงได้ เอ่อเขาก็ป่วนป่วนเกมรับของอาร์เซนอลได้ตลอดเวลานะครับก็มีความขยันแล้วเขาตัวใหญ่เขาเขาชนได้ วิ่งกดดันได้แล้วช่วยเกมรับได้อีกนะครับตรงเนี้ยเอ่อก็น่าเสียดายตรงที่เขาเจ็บแล้วต้องเปลี่ยนตัวนะเปลี่ยนตัวออกนาทีแปดสิบเอ็ดนะครับเจ็บแล้วก็ถอดออกเบนจามินเชสโก้ลงมาซึ่ง เชสโก้ลงมาเนี่ยคือดอกูเขาเครื่องกำลังร้อนน่ะเขาเล่นมาแปดสิบนาทีเขาฟิตเขาเล่นได้แต่พอเจ็บเนี่ยเชสโก้ลงมาเนี่ยข้างหน้ามันดูมันดูหายไปนะครับสำหรับยูไนเต็ดนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนดอกูเนี่ยยูไนเต็ดก็มีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนก็คือเอมเบอโมเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยหายไปก็ต้องเปลี่ยนก็ถอดออกใช้มาตุสคุนย่าลงมาแทนอันนี้ก็ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่ที่โอเคเข้าใจได้นะครับถูกต้องแหละตามสถานการณ์ <coughs> แล้วพอถึงช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยเกมอาร์เซนอลไม่ใช่ว่าดีขึ้นนะ ยังมีความหวาดเสียวว่าพอเสียบอลแล้วแมนยูเต็ดเนี่ยโอ้โห มีจังหวะโต้ที่มันได้ลุ้นตลอดนะครับ นาทีเจ็ดสิบห้าเนี่ยอาร์เซนอลก็เปลี่ยนคนที่ห้าเนี่ยไพ่ใบสุดท้ายมันถูกใช้ไป โดยที่ยังเหลือเวลาตั้ง สิบห้า นาที ก็ถอดทอสซาออกส่งมาดูเอเก้ลงไป อันนี้ก็ ก็ชัดเจนก็คือเพิ่มความสดด้วย แล้วก็มาดูเอเก้เนี่ยเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีเนี่ยกระชากถึงเส้นหลังได้ ตรงนี้ก็อาจจะสร้างโอกาสคุกคามคู่ต่อสู้ได้มากกว่า ถ้าจะใช้มาร์ติเนลลี่นะ ทีนี้ พอมาดูเก้ลงมาเนี่ยมาดูเก้ก็ยืนทางขวา เขาเลือกให้ยืนทางขวา แล้วก็โยก โยกทางบูกโยซาก้ามาซ้าย ตรงนี้ก็เราไม่ค่อยเห็นบ่อยๆ ซาก้าจะมาเล่นฝั่งซ้าย แต่ว่าผมมองว่าอ่ะก็ต้องเป็นการปรับแทคติกแล้ว เพราะว่าบูกโยซาก้าเล่นทางขวาเนี่ย ก็เจอกับฝั่งลุคชอ แล้วลุคชอก็ทำผลงานได้ดี ซาก้าเอาชนะลุคชอได้ไม่บ่อยนะครับ แล้วจะตัดเข้าในมายิงเนี่ยด้วยซ้ายเนี่ยโดนบล็อกหมดโดนขวางหมด ก็ถือว่าแมนยูไนเต็ดวางแผนมารับมือกับตัวอันตรายอย่างซาก้าได้ดี มีลูกที่เขายิงเกือบเข้าเนี่ยมีที่ยิงเรียดแล้วจะเข้าเสาแรกแล้วลัมเมนปัดทิ้งไม่ได้ ทีนี้พอถึงช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายไพ่ไปซ้ายลงมาเนี่ย อาร์เตต้าก็ต้องการให้โอเคมาดูเก้ทางขวาเปลี่ยนหน้าบ้างไปเล่นงานลุคชอบ้าง จังหวะกระชากจังหวะความสดของมาดูเก้อาจจะ เอาชนะลุคชอได้ ขณะที่ซาก้าข้ามมาทางนั้นซ้ายเนี่ย ก็จะใช้เท้าซ้ายของเขาเนี่ยเป็นการโยนครอสจะไม่ไปหวังพึ่งกับการตัดเข้าในยิงละ ซ้ายธรรมชาติของลุคซาก้าไปอยู่ปีกซ้ายเนี่ย ให้กระชากแล้วก็โยนกระชากแล้วก็โยนเพราะว่าตัวข้างในเขตโทษเนี่ยมันมีตัวที่พร้อมจะเล่นลูกกลางอากาศหลายคน เยอเคเลสก็เล่นได้ถูกไหมเมริโน่ก็เล่นได้นะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นการปรับ เรื่องของแท็กติกนะครับแล้วก็พอนาทีแปดสิบสี่เนี่ยอาร์เซนอลตีเสมอได้จริงๆนะ สองสอง แต่ก็เป็นการตีเสมอจากลูกเตะมุมนะ บอลโยนมามันขลุกคลิกสกัดไม่ขาดแล้วก็จิ้มข้ามเส้นเข้าไปมิเกลเมริโน่นะครับ ซึ่งโมเมนตัมเนี่ยหลังจากนั้นมันน่าจะกลับมาเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลถูกไหมตีเสมอได้นาทีแปดสิบสี่เนี่ย ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ตั้งหลักอะไรมากนะยังไม่ทันได้แบบจะตั้งหลักแล้วโหมอีกสัก เฮือกหนึ่งเนี่ย อาร์เซนอลก็ไปพลาดไปโดนลูก สามสอง ซึ่งลูกเนี้ย ก็ อ่ามันเป็นความการป้องกันที่หละหลวมของอาร์เซนอลผมมองแบบนี้นะเป็นจังหวะที่แมนยูไนเต็ดก็เคาะบอลสั้นๆอีกแล้วนะครับเวลาได้บอลไม่มีเตะทิ้งหรือว่าโฉงฉาง เกมเนี้ยควบคุมสมาธิสติได้ดีนะตอนนั้นนาทีแปดสิบเจ็ดทีมเพิ่งโดนตีเสมอ สองสอง แต่นักเตะยูไนเต็ดเนี่ยยังอยู่ในเกม ไม่มีหลุดสติหลุดนะไม่มีทั้งนั้นที่บรรยากาศมันโดนบีบมากๆเสียงเชียร์จากแฟนบอลทั่วสนาม หกหมื่น กว่าคนเนี่ย ก็เร่งเร้านะครับแต่ว่าจังหวะนั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากเคาะทำชิ่งแล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยบอลสกิดหลุดมาถึงคุนย่าคุณย่าได้บอลพลิกเข้าหาประตูเนี่ย กองหลังอาร์เซนอลไม่เข้านะครับ อาจจะระแวงตัวที่วิ่งเข้าเข้าช่องเนี่ย แต่ว่าอาจจะลืมไปว่าไอ้ที่ได้บอลอยู่เนี่ยมันคือคุนย่า ซึ่งเขาสามารถยิงประตูใส่คุณได้นะเขาเป็นกองหน้า จังหวะที่ยิงเนี่ยกาเบรียลมากัลเยสก็พยายามขวาง แต่ว่าลูกนั้นเนี่ยคือมันเป็นลูกลูกหากินของคุนย่า ลูกยิงไกลแบบเนี้ย เขาจะยิงปั่นก็ได้ ยิงหลังเท้าก็ได้ มันเป็นเขาเป็นกองหน้าธรรมชาติอะนะ ลูกนี้พอมีพื้นที่ให้เขาเนี่ยโอ้โห โอกาสมีเลยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขามีโอกาสแล้วเขาก็สุดท้ายเลือกวิธีการยิงปั่นออกข้างตัวของกาเบรียลมากัลเยสพอข้ามไปได้แล้วเนี่ยบอลมุดโค้งเข้ามาเนี่ยดาวิดลายาไม่ทันแล้วครับเพราะน้ำหนักของบอลมันมันแรงแล้วมันเข้ามุมนะลูกนี้ก็ถือว่าการป้องกันของอาร์เซนอลเนี่ยผมมองว่าพลาดไปหน่อยนะครับ แล้วความเขี้ยวของไมเคิลคาริก หลังจากพลิกนำอีกทีหนึ่ง สามสองเนี่ยเปลี่ยนตัวทันทีครับคนที่สามถอดอามัดดิยาโลออกส่งนุแซมมาสลาวีลงไป พร้อมกับปรับเป็นหลังห้ามาสลาวีลงไปคือไปเล่นเซนเตอร์แบ็กคนที่สามนะครับเล่นร่วมกับลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็แฮร์รี่แม็กควาย แบ็กขวายังเป็นดาโลแบ็กซ้ายยังเป็นลุคชอยืนหลังห้านะครับยืนเหมือน ห้า สี่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ยูไนเต็ดก็ปิดเกมแล้วปิดได้ด้วยนะครับ โอ้โหเรียกว่าเกมเนี้ยเป็นผลงานแบบ masterpiece ของฤดูกาลนี้เลย ไม่แพ้เกมที่แล้วที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยก็ถือว่าสองเกมของไมเคิลคาริกทำผลงานได้น่าประทับใจมากๆนะครับขณะที่อาร์เซนอลเองก็ แพ้ในบ้านเป็นเกมแรกของฤดูกาลแต่ว่า ด้วยสถานการณ์เขาก็ยังนำจ่าฝูงอยู่นะเพียงแต่ว่า โจทย์สำคัญก็คือความกดดันมาเยือนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับถ้าว่ากันด้วยเกมของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับเจอไคลัสเสร็จเดี๋ยวไปเยือนลีดส์ เกมต่อไปนะแล้วก็เจอเชลซีในฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับแล้วเกมลีกอีกสองเกมถัดไปก็เจอซันเดอร์แลนด์ในบ้านแล้วก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเอาจริงโปรแกรมเนี่ยอาร์เซนอล สามารถผ่านได้ผมมองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยที่เจอลีดส์ยูไนเต็ดไปเยือนที่เอลโรสเนี่ยเกมนี้เสี่ยงแต่ว่าถ้าผ่านได้เนี่ยก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วอาร์เซนอลจะลงเตะก่อนแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แอสตันวิลล่า นะครับเตะในวันเสาร์เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าอาร์เซนอลชนะลีดส์ได้ก็จะหนีไปเป็นเจ็ดแต้มความกดดันก็น่าจะคลายลงไป นะแฟนอาร์เซนอลก็ลุ้นหน่อยก็น่าจะ ตาค้างอยู่เหมือนกันแหละนะครับหลายคนอาจจะแบบไม่อยากไปทำงานเลยเซ็งนะแต่ว่า มันก็เป็นเกมที่แพ้กันได้แล้วก็ยูไนเต็ดก็ต้องให้เครดิตว่ามาดีจริงๆนะครับอ่ะโอเคนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นจากเกมบิ๊กแมตช์ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะอาร์เซนอลสามประตูต่อสองคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับแฟนบอลของทั้งสองทีมรวมถึงแฟนบอลทีมอื่นๆนะใครได้ดูเกมนี้กันบ้างก็แสดงทัศนะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาคุยกันต่อจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ